ออกมาซะมาข้องหมู
อะไรเนี่ย เป็นการ มันไหม้เองธรรมชาติหรือว่าจะได
ก็ยังบ่รู้อะค่ะก็คือว่าแต่คือตัวน้องเองอะเป็นคนปิดถังแก๊สเอง
เบื้องต้น ยืนยันเขาปิดแล้วมึงเหรอ
ปิดค่ะเพราะเอาไฟฉายส่องดูเลยว่าเฮาหมุนถูกก่อ
อืมปิดตั้งแต่ตอนไหนครับ
2 ทุ่มค่ะ
ตอน2 ทุ่มของตะวะ
ค่ะ เพราะวันวานี่ที่ร้านบ่เปิดขายจะมีขายแค่ปิ้งย่างตรงนี้
อืม อืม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 
ก็เลยออกมาดูว่าเออ ห่วงว่ากุญแจร้านเนี่ยจะมีอยู่แค่น้องกับแฟนสองคนค่ะ
แต่ก็งงแล้วมึงครับ
ก็ยังงงอยู่ คือตัวที่เตาแก๊สเนี่ย มั่นใจว่าเออ อาจจะบ่ได้ปิดตรงหัวนี่
ครับ
เพราะว่ามาอุ่นหม้อก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มาเปิดดูว่าเออเนี่ยมันร้อนละ ก็เลยหมุน ไปปิดที่ถัง
ครับ
แล้วก็เข้าบ้าน
อืม
เพราะยังนอนรอถังรอตัวหม้อเนี่ยให้อุ่นอยู่ค่ะแล้วก็ยังเดินออกมาดูเออเนี่ย มันร้อนละก็มาปิดตัวถัง มันมีสแลนเขียวๆที่กั้นเพิดเนี่ย ก็คือไฟมันลามมาไงใจว่า ถ้ามันไหม้จากปุ่น ตัวที่เสียอย่างไร ว่าจุดไหนอะยายเป็นคนปิดถังเองอะปิดหัวเอง พอวันหวายายปิดร้านเนี่ยก็อาทิตย์ก็ แล้วยายก็ให้ไปขวัญมาหักแยกเนาะมาแล้วก็ มาแรงอะยายว่าเออปี้
นั่นแหละแค่กลัวระเบิด
ก็
ใครที่ตัวมาหันเขายังไม่กล้าเข้าไป
ถังแก๊สบ่ได้ปิดอีก ยายเป็นคนปิดกับมือ แล้วมันเป็นนี่ได้จะได้ ฝันก็ถามยายยืนยันว่าน้องน้องปิดแต่ก็ปิดกะก็เอาไฟฉายก็ บัวถ้าแก๊สออก เออน้องบ้านหลังนี้เขาได้ยินค่ะ
อ๋อบ้านหลังนี้เขาได้ยินว่าได้ยินเสียงจะไรครับ เสียง
แนน เสียง
แก๊สจะปิดแล้วแต่ไฟไหม้เนาะ
กับพี่ขวัญน่ะเป็นคนปิดถังพอเหตุท่าน ถ้าเหตุมาจากหม้อก๋วยเตี๋ยวอ่ะ เขากลับได้เพราะว่า แล้วก็ ยายเนี่ยเป็นคนมาดูว่าเออมันห้อนแล้ว แต่ยายบ่ได้ปิดนี่นะ แต่ยายไปปิดถังซองดูว่ายายหมุนถูกทางก็
ทำอะไร
โอ้ตู้เย็น
ไฟไหม้รู้จักกับ เจ็บระเบิดแล้ว แต่ว่านะ
คนจะกระบุเลยจะมี
บังลัดเลยนะ
ครับหยอดรับเลยแหละตี
กำลังหนีบเลยนะ
ไอ้แต่คือน้องได้ยินเสียงจะได้ครั้งแรกนี่ครับ
ได้ยินเสียงเหมือนจะฝนตกแห้งๆอ่ะแต่แบบบ่ได้ตกจนเกิดกว่าฝันอ่ะ แล้วก็แล้วก็คิดว่าก็
แล้ว
เหมือนเสียงเหมือนแก๊สหัวนี่เนี่ยก็เลยว่า ลุกขึ้นมาว่ะ ลงมาพอนึกว่าเป็นบ้านตัวเก่า
ก็มัน
แล้วน้องมาเห็นภาพตอนนั้นเป็นยังไงห้องตีเห็นครั้งแรกนะตีออกมาเห็นนะ
เห็นมันปุ่งขึ้นนี่ก่อนขึ้นข้างเสาไฟฟ้าก่อนแล้วมันก็ นี่
บอมัน
เห็นควันมันครับ
เหมือนเป็นละออง
ที่ถังแต่ว่าน้องเอาไปฉายเนี่ยซอง ว่าหมุนทุกทางก็ครอบครัวบ่ทุกทาง ถ้าน้อง